ใบเฟิร์นเล่านาทีกอดใหม่ดาวิกากลางสนามบิน วันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันก่อนทำฮือฮาทั้งโซเชียลหลังได้เห็นภาพของอดีตเพื่อนรักอย่างใหม่ดาวิกากับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก กลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากห่างหายแยกย้ายกันไปนานหลายปี เมื่อใหม่ใบเฟิร์นบังเอิญได้มาเจอกันที่สนามบินฝรั่งเศส ทั้งคู่กำลังเช็คอินเพื่อเดินทางกลับเมืองไทย และทั้งคู่ใหม่ใบเฟิร์นก็ได้มีการทักทายและโผสวมกอดกันสำหรับใหม่ใบเฟิร์นทั้งคู่เคยมีผู้จัดการเป็นคนเดียวกัน ก่อนที่สาวใบเฟิร์นจะแยกตัวออกมา จนก่อกระแสเมาท์มอยกันว่าทั้งสองสาวแตกหักทางใครทางมันกันซะแล้ว ดังนั้นภาพมิตรภาพดีๆที่เพิ่งได้เห็น ก็ทำให้แฟนๆอดที่จะดีใจไม่ได้ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นพูดถึงประเด็นข่าวดังกล่าวว่า บังเอิญเจอกันที่สนามบินที่ปารีสผู้จัดการหนูเห็นก่อนก็เลยเรียกกัน ก็คิดถึง ไม่เจอกันนานมาก ก็อวยเรื่องบ้านกัน ดีใจค่ะ ส่วนตัวก็คิดถึงใหม่ คิดถึงพี่เกล้าอยู่แล้ว และยินดีกับความสำเร็จของกันและกัน ดีใจที่แฟนๆยังคิดถึงพวกเรา เรื่องข่าวเกาเหลาคือจริงๆ ก็ไม่มีข่าวอะไรให้สยบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว